สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในช่อง GA-NLING ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่ในรายการทำอะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเปิดกล่อง กล่องอะไรอะ <laughs> กล่องโทรศัพท์นะคะทุกคนคือเราจะมารีวิวโทรศัพท์กันนะคะทุกคน งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะ เตรียมอุปกรณ์กันนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้มีดไปแล้วนะคะ ก็คือที่ นุ่นนะมาเปิดกล่องนะคะ เพราะว่านุ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมแล้วเป็นเงินเก็บของนุ่นนะคะ ทุกคนก็คือโทรศัพท์ตอนนี้ของนุ่นคือไปแล้วนะคะ คือเล่นไม่ได้นะคะ และอีกอย่างนะคะน้องๆ ถ้าน้องๆใช้ของมีคมนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ น้องๆ งั้นเราไปเปิดกันเลยค่ะ เปิดแล้วนะ อ้าว เรามาเริ่มมาแกะเลยดีกว่าทุกคน ใช้ไม่เป็น อื้อเสียวขา
แกะข้างๆก่อนจะเป็นไรไป
อ้าวแล้วไม่บอกอ่ะ
ให้เขาแกะให้ไหม
ไม่ทันแล้วแหละไม่เป็นไรแกะเอง โทรศัพท์เราเราต้องเป็นคนเปิด แล้วคนแบบ ตัดริบบิ้นค่ะทุกคน ทำไมไม่ถ่ายหน้าเวลาพูดอะฮะ ไม่ดีหักเงินเดือน
เฮ้ยโดนโทรศัพท์ไปไหนเมื่อกี้นะ
หักเงินเดือน นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคือเขาแพ็คมาดีมากเลยทุกคนคือแบบ
ไหน
ปลาหัวแตกเลย
สั่งได้ทางช่องทางไหน
สั่งได้ทาง Shopee นะคะทุกคนนี่ เขาจะมีใบกำกับอะไรมาให้ด้วยนะคะทุกคนคือชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านว่าอยู่ไหน <laughs> ชื่อร้านว่าอ่า Super is More นะคะ Super is More นะคะทุกคนไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดจะขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ
เดี๋ยวจะทิ้ง
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ
ลิงก์ไว้ด้านล่าง
ไม่ลิงก์ก็เดี๋ยวเรา แปะไว้ให้ตรงนี้ค่ะ <laughs> นะคะทุกคนมารับมาเก็บกันต่อเลยค่ะ ก็แกะ แล้วเราก็จะเก็บอันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเราชอบเล่นป๊อแปะป๊อแปะนะ ชอบนะคะทุกคน <laughs> พี่โทรศัพท์ค่ะทุกคน
เดี๋ยวชูดิชูหน่อย
นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะดีบ็อกเกอร์ค่ะ นี่ค่ะเป็นรุ่น เสี่ยวมี่นะคะเป็นเลด เรดมีเก้านะคะทุกคนคือรุ่นนี้มันดีนะคะทุกคนซึ่งจะดีกว่านี้ก็คือต้องซื้อเป็นพวกแบบ โน้ตเก้า Pro หรือ Note เก้า เอส นะคะทุกคนคือมันจะดีกว่านี้นะแต่ว่านี่ก็ดีแล้วทุกคนคือเรามีตังค์แค่นี้นะก็ต้องงั้นเรามาแกะกันเลยนะ เขาให้แกะ
ใช่เปล่า
ใช่ อย่าทักเด้อะไรวะ อ่ะแกะแล้วกันไม่รีรอ
ไหนดูแพ็กเกจข้างกล่องกล่องหน่อย
แป๊บนึงค่ะรีบเหรอคะรีบเหรอรีบซื้อเองค่ะขอโทษ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะข้างๆนะคะ นี่นะข้างๆนะ
ข้างๆจะเขียนว่า
นี่นะคะ
Redmi
With easy active to the Google App your app more art อ่านไม่ออกค่ะนะคะเรามาดูข้างในกัน
is easy access to วางวางวางไว้
อุ้ยทำไมต้องวางอ่ะนะเอาขยะอ่ะนะแทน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 ไม่ออกอ่ะเอามือลอง มันดูดทุกคน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ้าว
อ้าว
ไม่ออก
ของปลอมครับทุกคน
เรามาเปิดกันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทาดานี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราแกะ
ก่อนจะรีวิวตัวเครื่องเนี่ยเราต้องรีวิวอย่างอื่นก่อน
รีวิวอะไรอ่ะ
เอาเครื่องออกก่อนดี เอาตัวเครื่องออกมาไว้ข้างบน
แกะ อันนี้อุ้ยทุกคนดูดูดีไซน์สวยเก๋มากทุกคนดู
เป็นรุ่นสีอะไรฮะ
อ่า อันนี้เขาเรียกสีม่วงหรือเปล่า
สีม่วง
อ๋อ <laughs> สีม่วงใช่ไหมมันเหมือนน้ำเงินอะทุกคนนะคะแบตเตอรี่นะคะทุกคน ห้าพันยี่สิบ แอมป์เลยนะคะทุกคนแล้วก็หน้าจอนะคะ หกจุดห้า แบบ หกจุดห้าสาม นิ้วนะทุกคนพูดลิ้นพันไปหน่อยนะเออนะทุกคนคือกล้องแบบ กล้องหน้าทุกคนกล้องหน้าเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะทุกคนแต่มันดีจริง <laughs> เขาไม่ได้จ้างเขาไม่พูดอะไรให้หมดอะงั้นเราเอาไว้นี่ก่อนนะทุกคนเรามาดูตัวข้างในกันดีกว่าข้างในทุกคนแกะออกมานะคะเขาจะมีสายชาร์จนะทุกคนให้นะคะนะแล้วก็เราออกมาดูกัน เราไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นของน้อง ก็ มันเปิดอันนี้อะไรได้ มีอะไรอ่ะ
ระเบิดป่ะ
ไม่มี
หูฟังไม่มี
เหรอ
ไม่มี
อ๋อ เราเรามาดูตัวเครื่องนี้ก่อนทุกคน เครื่องเครื่อง แกะไงอ่ะ ไม่เคยใช้มือหนึ่งด้วย เอาแกะไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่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 แกะข้างๆได้ โง่ทุกคนโง่โชว์โง่ไปหนึ่ง ดูทุกคนดูดูดูดีไซน์นะคะคือเก๋ไก่มอสไลเดอร์ Channel มากไม่เกี่ยวกับพี่เก๋สิเอออะไรเนี่ยงง
ไหนคุยกันก่อนว่ามีโทรศัพท์ใหม่แล้วเราจะทำอะไร
มีโทรศัพท์ใหม่เราจะมาเล่นเกมค่ะทุกคน <laughs> เล่นเกมไม่ใช่ทุกคนเราจะมาแบบเราจะมาแบบถ่าย YouTube ให้ทุกคนดูนะคะคือกล้องเนี้ยแบบถ่าย YouTube นะมันมีตั้งกล้องวายกล้องแบบหลายๆอย่างทุกคนคือมันดีมากนะคุณดีไซน์คือสวย นะคะ
ถ่ายแล้วลงช่องไหน
ช่องช่อง GA-NLING ค่ะอาจจะมีช่องนับนุ่น Channel ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ตรง เอ้ยเป็นไงแปะให้ทุกรอบเลย แล้วเรามาเปิดตัวเครื่องดูนะคะทุกคน เขาติดฟิล์มมาให้แล้วทุกคน ใช่เขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไหนดูหน่อย เลดมีจ้า
เก๋ไก่สไลเดอร์เอ้ยเกี่ยวกับพี่ไก่อีกอะ เก๋ดูเก๋ดูดูสวยมาก
ดูกิฟเก๋ยูเลกาดากูดเก๋
ก็เราแบบได้มาแล้วก็จะแบบไม่คุยกับใครเลยเล่นอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคนเราต้องแบบนี่นะคะทุกคนเข้ามาก็จะ
อ่า
นะคะแล้วก็
ทำไม่เป็น
ใช่ได้แล้ว
<laughs> ไหนดูหน่อย
มันจะขึ้นไปเป็นเรื่องภาษานะคะทุกคนแล้วก็กดไปที่ตรงไหนไม่รู้ก็เพิ่มขนาดไปก็ไทยแล้วก็ ไปนะคะ กดเสร็จมันก็ขึ้นอะไรอ่ะอ๋อ Wi-Fi นะคะทุกคนเดี๋ยว
มี ห้าจี ไหม
มีค่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนขอใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะคะ อันนี้นะคะเราก็ใส่รหัสเรียบร้อยนะคะเราก็จะกดต่อไปเลยนะ ต่อไปนี่ก็คือเป็นข้อตกลงนะทุกคนแล้วก็ อ่านก่อนนะทุกคนต้องอ่านก่อนนะคะแต่ว่าเราพอจะรู้แล้วมันเป็นยังไงนะเราก็จะกดฉันฉันได้อ่านแล้วยอมรับไปแล้วนะคะทุกคนนะเราก็จะกดไปเลยนะ
มีแบบรีวิวแบบเร่งรีบและมั่วๆ
ใช่ค่ะคือไม่ได้แบบ ศึกษาอะไรมาก่อนเลย
กรุณาใส่ซิมการ์ด
กรุณาใส่ซิมการ์ดเดี๋ยวพี่ขอไปใส่ซิมการ์ดก่อนนะคะทุกคน อ่ะก่อนที่เราจะไปใส่ซิมกันนะคะทุกคนเรามาดูตรงตัวนี้กันดีกว่าซึ่งเราข้ามมันไปได้ยังไงทุกคน
ลืมจ้ะแม่จ๋า
เฮ้ยใช่สะพ่อจ๋างั้นเรามาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็เปิดนะคะทุกคนเปิด
ว้าว
ก็ อุ้ยมีเคสให้ด้วยทุกคน
เป็นเคสใสปะ
ใช่เป็นเคสเป็นเคสนั่นเป็นไงล่ะเป็นเคสใส่นะคะทุกคนแล้วก็จะมีคู่มืออะไรให้นะคะทุกคน
คู่มือมนุษย์
อะไร นี่นะคะก็เป็นเคสนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้นี้ให้ด้วยนะเข็มให้ด้วยนะคะก็ไม่มีอะไรมากงั้นพี่ขอตัวไปใส่
เข็ม
ซิมก่อนนะบ๊ายบาย ตอนนี้ใส่ซิมเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ไหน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 
มันไปแล้วอะตอนนี้มันให้เข้าแบบอีเมลแล้วอะตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอพิมพ์อีเมลกันนะ
ไอ้ เดี๋ยวเราเราเราไปดูตอนที่โทรศัพท์เสร็จเลยดีกว่า
เออเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาคั่นเดี๋ยวนี้ทุกคนจะเบื่อนะคะงั้นไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพอเราทำอะไรเสร็จนะคะมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะทุกคนคือมันแบบ มันโหลดโหลดแอปให้ด้วยนะคะทุกคนดูมันโหลดได้หลายแอปเลยนะทุกคนแต่เราไม่บอกว่าแอปอะไรบ้างเขาไม่ได้จ่ายทุกคน แต่ก็จะบอกคร่าวๆนะมันก็จะมีโหลด Facebook ให้นะทุกคน Netflix ให้ได้นะทุกคนมันโหลดให้อัตโนมัตินะทุกคนแล้วก็จะมีเกมนะคะที่มันโหลดให้เรานะทุกคนแล้วก็ <coughs> I I love you I love you แล้วก็จะมีโหลดพวก Lazada แล้วก็ Bigo นะคะทุกคน Bigo Live นะคะทุกคนเหมือนมันแบบแบบอยากให้พี่ไปไลฟ์ใน Bigo อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโหลดมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือมันปัดก็ลื่นอะลื่นลื่นมากทุกคนดู ลื่นมากนะทุกคนก็แบบดีกล้องนะทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้กล้องให้ดูทรงผมพี่ทำไมมันแบบนี้นะทำไมไม่บอกอ่ะคนตากล้องอ่ะทำไมไม่บอก เออเดี๋ยวเราอนุญาตเลยนะคะทุกคน หัวฟูไม่เรียบร้อยก็ขออภัยนะทุกคน นะคะนี่ทุกคนดูกล้องชัดไหมชัดปะสวยปะกล้องสวยไหม
สวยมาก
นะทุกคนกล้องสวยมากก็ดูกล้องกล้องหน้าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหน้าเดี๋ยวไปกล้องไหนวะ คือสวยอะทุกคนดูดูเห็นตากล้องไหมทุกคน <laughs> เห็นไหม คือมันกล้องมันดีทุกคนคือมันมีหลายโหมดนะทุกคนแต่ว่าพี่ไม่รู้ นี่มันมีแบบโหมดบุคคลนะทุกคนนี่โหมดบุคคลอันนี้คือโหมดบุคคลนะคะ นะก็ไม่อันนี้มากเนาะก็ โอ้ยพี่ชอบเลยทุกคนอย่าว่าพี่นะเนี่ยดูทุกคนนี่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  สุดยอดเลยคือตรงนี้ทุกคนมันจะมีหลายโหมดทุกคนนี่คือแบบเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันปรับแสงได้อะไรได้ทุกคนคือดีมากคือแบบ สุดโคตรอ่ะ <laughs> นะคะก็นะทุกคนนะ
ตอนแรกซื้อมาในราคาเท่าไหร่
ตอนแรกตอนไหนอะ
ตอนแรกไอ้ยราคาเท่าไหร่
ตอนแรกเลยนะทุกคนราคาเริ่มต้นนะทุกคนอยู่ที่เท่าไหร่นะ สี่พันเก้าร้อยวะ แต่พี่ไปซื้อใน Shopee ทุกคนคือมันลดนะคะเหลือ สามพันสามร้อยหกสิบสอง บาทนะคะทุกคนคือมัน
พอใช้โค้ดด้วย
ใช่มันต้องใช้โค้ดด้วยเพราะว่าถ้าไม่ใช้โค้ดมันก็ลดอยู่แล้วนะทุกคน แต่ว่าถ้ายิ่งใช้โค้ดคือจะยิ่งลดกว่าเดิมทุกคนแล้วก็จะได้โทรศัพท์ดีๆมาใช้นะคะทุกคนอ่ะ ต่อไปนะคะทุกคนก็พี่ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันดีกว่านะคะ เออ งั้นพี่ก็เดี๋ยวพี่ปักลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนปักลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะเดี๋ยวพี่อันนี้ลิงก์ไว้ให้เนาะทั้งร้านนะคะทุกคนร้านแล้วก็ลิงก์เพจของเราเลยนะคะ GA-NLING นะคะแล้วก็มีลิงก์น่าจะเป็นลิงก์อ่าเขาเรียกอะไรนะของช่องพี่นะทุกคนคือช่องนับนุ่น Channel นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มทำตอนไหนเพราะว่ามีแต่ intro นะคะทุกคนงั้นก็พี่ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กด Share แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ อ่ะงั้นก็ไปละบ๊ายบาย <laughs>